สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โฟร์ Channel ตามกระแสข่าวมีข่าวดีสำหรับผู้พิการนะคะ มีการเพิ่มเบี้ยจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน เงินจะเข้าวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ แจ้งว่ามีมติคณะรัฐมนตรีมีอนุมัติและเห็นชอบมาตรการเยียวยาช่วยเหลือคนพิการในช่วงภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ตามมติคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอหนึ่งในมาตรการที่ได้รับการอนุมัติก็คือวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนพิการที่จะได้เบี้ยเพิ่มจากเดิม แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน ให้กับคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามพันหกสิบห้า ราย และเด็กพิการทั่วประเทศที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอีก หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสามสิบสอง ราย รวมจำนวน หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าสิบเจ็ด ราย ซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับการจ่ายเบี้ยอัตราคนพิการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ คนพิการที่จะได้รับปรับเบี้ยเพิ่มจะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการและผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ โดยการปรับเพิ่มเบี้ยดังกล่าว เพื่อให้สอดคล้องนะกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีค่าครองชีพต่างๆสูงเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังเป็นการแบ่งเบาภาระและช่วยยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น ทั้งนี้ผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการ สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ส่วนต่างจังหวัดยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ